放假了，你们做什么呢？ปิดเทอมแล้วนะคะ พวกเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้างเอ่ยคำว่าปิดเทอมภาษาจีนใช้คำว่า fàngjià ปิดเทอมซัมเมอร์แล้ว Poppy Yang เหล่าซือก็มี ห้า กิจกรรมที่น่าสนใจมาบอกพวกเราด้วยค่ะ กิจกรรมแรกคือ lǔyóu ที่แปลว่าท่องเที่ยวเชื่อว่าหลาย ๆ คนตอนนี้คงอยากจะไป lǔyóu 海边 นะคะ 海边 ก็คือทะเลนั่นเอง กิจกรรมที่สองนะคะก็คือ 锻炼身体 ออกกำลังกาย กิจกรรมที่สามนะคะเป็นกิจกรรมที่น่ารักมากๆ คือ dăgōng dăgōng ก็คือไปทำงานพาร์ทไทม์ก็พูดง่ายคือหารายได้พิเศษนั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สี่นะคะก็คือ看书学新知识看书ก็คืออ่านหนังสือดูหนังสือเพื่ออะไรล่ะคะ学แปลว่าเรียน新知识ก็คือความรู้ใหม่ๆนะคะ ก็คือหาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมผ่านการอ่านหนังสือนั่นเองค่ะ และกิจกรรมที่ ห้า นะคะ เป็นกิจกรรมที่ Poppy Yang โปรดปรานมากที่สุดคือ学语言เรียนภาษาค่ะ语言คือภาษานั่นเองค่ะ และ Poppy Yang เหล่าซือก็มีโปรโมชั่นต้อนรับซัมเมอร์มาให้กับทุกๆ คนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเรียนคอร์สไหนกับ Poppy Yang เหล่าซือ ยี่สิบ กว่าคอร์สเนี่ยนะคะ สมัครในราคาพิเศษเพียง พันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคอร์สเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสื่อสาร ฟังพูดอ่านเขียนคอร์สติว เอช เค หรือคอร์ส Business ธุรกิจนำเข้าส่งออกงานบริการต่างๆนะคะ ก็ราคาเดียวเท่านั้น พันห้าร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญสมัครครั้งเดียวเรียนได้ตลอดไม่จำกัดชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะ เวลาที่เรียนแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะพูดคุยสอบถามกับ Poppy Yang เหล่าซือสามารถ inbox มาคุยกันส่วนตัวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และสำหรับคนที่สนใจสามารถพูดคุยและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รวมถึงขอคลิปทดลองเรียนฟรีได้ที่ inbox โรงเรียนสอนภาษาพรรัตน์นะคะ ก็คือ โอ อี ซี School นั่นเอง หรือจะทักไปที่ Line at P O P P Y Y A N G อย่าลืมนะคะ มีแอดด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ 再见。